ขึ้นมา บัดนี้มีผู้หญิงผู้หนึ่งไปนำ ที่ว่าเอาบ่แม่นเงินเฮาดอกเงินโตว่านะ นำพ่อเลข <laughs> เลขบ่ถูก
ครับ ถึงว่าเลขเข้าบ่ครับ
เลขบ่ถูก
พ่อสวัสดีค่ะ
มันบ่แม่นเงินเจ้าของ
สวัสดีคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดีค่ะ
ครับ
สวัสดีคุณพ่ออุดมค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าจะได้กับพ่อ
ฝันเมื่อเลขออกกัน
ค่ะ
ฝันว่าเงินใบ500โอ้ยปลิวลงมางามคักเด้
ค่ะ
ไม่เยี่ยมเลยบาด
อืม
ตกลงมาเหมือนมันเสียบลงกันหูคือจังอั่นห้อยโหดห้อยโหดตีนซักลงสิแหม
ค่ะ
อย่างงามเลย บาด
อืม
จับขึ้นมา บัดมีอีหนึ่งมันย่างนำก้นไป
ค่ะ
เด็กน้อยดอก เอาบ่แม่นเงินเฮาดอกเงินโตพะนะว่า
อืม
โอ้ยจำพ่อเลขมันบ่ถูกดอกซั่นดอก
ถึงว่าไม่โชคบ่ครับพ่อ
มัน ไว้อันซื้ออัน27เพราะว่าพ่อก็มัก7อยู่แล้วล่างแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็ยังว่ามัก7มัก 7ล่าง
ค่ะ
ซื้อ27 07 17ออก37 โอ้ยเฮ็ดบ่คักแท้บัดนี้ว่า
ขาแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะโอ้
ค่ะ
ย แต้มเดียวพี่น้อง
ลดแต้มเดียวค่ะ
แต้มเดียวแล้วพ่อมาพ่อมัก7ล่างอะ
โดดไป 37เนาะพ่อเนาะ
มันมี มันมี07 17 27
ค่ะ
กับอัน8ก็17 07
ค่ะ
27คือกัน28คือกันนะ
อืม
อืม
แต่ว่ามัก7ก็ยังว่าก็ล่างอะ
งวดนี้พ่อฝันบ่ครับงวดนี้
เพราะว่ามัน เลข2992ไปออกลาวแล้วเพราะว่ามันสิบ่ออกดอกเพราะว่า
ลักออกลาวก่อนเนาะค่ะเนาะ
ออกลาว แต่ว่าเลขพ่ออุดมนี่มักออกลาวเด้
แม่น
มันออกลาวแม่นบ่มาถ่ายมื้อใดงวดใดก็
แม่น
แม่น
ออกไปมันไปออกลาวเลยในมื้อนั้นน่ะ
แม่นค่ะ
เรามายามใดนี่มันสิ ฟ้าวเพิ่นไปออกก่อน
สำหรับงวดนี้เป็นจั่งใดพ่อ ฝันบ่
ง
เลขฝันบ่
วดนี้ แต่ว่าฝันนี่มันฝันอยู่แต่ว่าบ่จำมันนอนนั่นน้อยโพด
บ่ ฝันได้แต่บ่ค่อยจำคัก
มันหั้นบ่จำคัก
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันฮอดว่าเห็นเลขเห็นหยังแต่ว่าหั้กคิดหาหั้กบ่หั้กคิดบ่พ้อ
มันบ่ชัดเจน
บ่ชัดเจน
ค่ะ
เอาเลขชัดๆเดี๋ยวพ่อ
แต่ว่ามันก็ แต่ว่าก็ยังมักเก้าอยู่คือเก่าเด้งวดนี้ก็ได้
บ่ครับ
งวดนี้บ่
เด่นเก้าเลยบ่พ่อ
แม่น มักเก้าคือเก่าอยู่เดะ
งวดนี้คุณพ่อชอบ9มักตัวใดแน่คะพ่อ
มักกัน นี่แหล้วซุมมัน98 97 59 นี่แหล้ว
เลขเด่นมีตัวไหนบ้างพ่อเลขเด่น เลขวิ่งไหม
มันจะบ่อั่น เลขวิ่งมันก็มีเก้าแหล้วเก้าตัวเดียวนั่นแหล้ว
เอา9ตัวเดียวโคโลได้บ่
แม่น
จ้ะ
เลขวิ่งของพ่ออุดม งวดนี้1 ธันวาคม 2568
นี่แหมนี่แหม โอ้
บ่เป็นหยังดอกพ่อ
เอาเลขวิ่งตัวเดียวโคโลตัวใดพ่อ
บ่ได้กิน เอาเก้านั่นล่ะเก้านั่นล่ะเพราะว่าเก้าสิมาอยู่เก้างวดนี้ก็ได้
9ตัวเดียวเลยเนาะ
แม่น
พ่อมั่นใจว่า9สิมาแม่นบ่จ้ะ
แม่น
พ่ออุดมบอกว่างวดนี้ให้วิ่ง9นะคะ FC ผู้ใดมักแลนมักเมื่อย
มีเก้ายังแน่พ่อ
เก้านี่มันมีอัน59 49
ถ้าคำว่าเก้า เก้านี่มันต้องมีคู่ ก็คือเก้านี่มาแท้อยู่แล้ว
แม่น
จ้ะ
แต่ว่าพ่อมัก49นี่หลาย
ก็จะมี
ถ้าเป็นมันก็สิคือว่ามันสิเป็น49เลยพุ่นเดะเดี๋ยวนี้
อ๋อ 94 95นี่บ่
เออคัน59บ่มามันก็สิเป็น49เลยแหม
ลงแต้มหนึ่ง
ครับ
สองชุดนะพ่อ
ครับ
หลักร้อยพ่อมักตัวใดหลักร้อย
หลักร้อยบ่
ครับ
ค่ะ
โอ้ยหลักร้อยก็มันสิบ่เป็น1คือเก่าบ่
หนึ่งยังดีพ่อ
159 195นี่แหล้ว
159
159นั่นล่ะ
159บ่พ่อ
แม่น
เด่นนี่เก้าจับคู่95 94 สามโต
194
159
เพราะว่าพ่อเพิ่นมัก59กับ94นะครับ ก็เลยจับ3ตัวให้เป็น194ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ให้ FC รอความฝันพ่อ
ครับ
เพื่อพ่อฝันดี
พ่อให้วงตัวใดค่ะ
วง49
49
49กับ59นั่นล่ะ
49 59ค่ะ
จะเป็นตัวเน้นนะเด้อพี่น้อง
สามตัวก็มีสองหาง
ตัวเลขของพ่ออุดม
ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับเน้นๆก็คือ49 94นั่นล่ะ
ครับ49 94
เน้น49เนาะค่ะ
ครับ
ตามนี้พี่น้องสำหรับงวดนี้
ล่างล่างนั่นมักศูนย์อีกเดะพ่อมักศูนย์
เลขล่าง
แม่น
เลขเด่นล่างนี่0
ศูนย์
9นี่บน
แม่น08 80นี่ล่ะ
เอาตัวเดียวล่าง0880มาสั่นล่าง
0880
0880ลงทางใต้นั่นเลยตัวใหญ่ๆเนี่ย
ตัวเดียวบ่พ่อ
ตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวเดียว0880
เอาล่างสุดแล้วบาทนี้
มัก 8 งวดนี้
ล่างอย่างเดียวบ่พ่อ
งวดนี้มัก8มัน7มาแล้วมันสิ8มานั่นล่ะ <chuckles>
สำหรับข้างล่างบ่พ่อ
08
แม่น
ข้างล่าง
งวดที่แล้วน่ะมันเพราะว่ามันสิเป็น07 08มันเป็น38 เนาะ
บ่เข้าเนาะ
ค่ะ
แม่นแต่ว่ามัน
งวดที่แล้วหลุดงวดนี้เอาขึ้น
เอาล่างอย่างเดียว เม็ดเดียว 0880
ครับ
เป็นแนวทางของคุณพ่ออุดมนะครับสำนีเนาะพ่อเนาะ
ก็ส่ำนั้นล่ะมันแต่ว่าแต่นี้ว่าสิให้แต่49เด้มันบ่ได้
จะมาเปลือง ครับเราจะให้กันแคนต้นเดียวพ่อ
<chuckles> ว่าสิให้แต่ 49ตัวเดียวเด้เดี๋ยวนี้
ฮะ โอ้ถ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่นี่ให้เอาตัวใดแขนๆพ่อ
เอาอันเอาลอตเตอรี่นี่พ่อมักกัน29เด้อ
ฮะ
มัก29อยู่
ถ้าแม่นลอตเตอรี่นี่
แม่น
ให้หยิบ29ไว้
หยิบ29
เอาเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้ FC เดี๋ยว FC เพิ่นจะผิดหวังนะครับ
เอาเพิ่มลงให้มันครบ
จะเพิ่มลง 2เก่านะครับ
อ่ะลงอีก29ใส่ข้างหน้าพุ่น
อืม
ใส่หนีเนาะครับเนาะ
ต่อใส่หันละตัวกันไว้บ่พอนี่
แม่น
อ่ะโอเค29ไปจักหน่อยพี่น้องไอ้ได้ตัวหนึ่งก็เสียดายตัวหนึ่งว่าซั่นเฮ็ดจะได้ก็ได้ขอให้มีเก้า <laughs> พ่อ
แม่น
ก็ถือว่าบ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
เรียกคุณพ่ออุดมสรุปง่ายๆนะครับ
เพราะว่าตัวนี้มันย้านมันมานำก้นนะนี่
ครับ
ตัวนี้
กันไว้บ่พ่อ
อ๋อพ่อกันไว้
แม่น
ตัวเก่าเฮาเด้เนาะ
แม่นมันมักสิมานำก้นเดะ
ถ้าสังเกตเบิ่งเลขพ่ออุดมนั่นส่วนมากที่เฮามาถ่ายนั่นถ้ามันบ่ออกงวดนี้งวดหน้านี่มันจะตามออกมาทันทีเลยเด้
เลขพ่อ เออนี่ล่ะตัวนี้ล่ะกันไว้เนี่ยน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันออกลาวก่อนงวดนั้น
ค่ะ
มันเลยบ่มาออกให้
ค่ะเพื่อ
กันไว้ตัวนี้
แต่ว่า
มาอีกเนาะพ่อเนาะ
ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง
งวดนี้มันก็
มาบ่พ่อ
มีคือกันอยู่แต่ว่า
ครับ
หั้นมัก49หลาย
ครับ
เพราะว่า49มันมาดีอยู่
ค่ะ
สรุปตัวเลขของคุณพ่ออุดมง่ายๆนะครับ
มันมา 4แล้วนะ
พ่ออุดมให้เด่น9นะครับจับคู่ให้9559 9449นะครับอย่าลืม2เก่าอีกตัวหนึ่งเด้อแนวทางบนนะครับ3โตจะมี159กับ194นะครับล่างอย่างเดียวก็คือ0880นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะพี่น้องของพ่ออุดมใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
แนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะ 1 ธันวาคมค่ะ
ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะคะขอบคุณพ่ออุดมหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะพี่น้องเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ